ก็ พระ สวดมาติกาบังสุกุล จบแล้ว แล้วก็ เขาเรียกสวดถวายพรพระให้ญาติโยมได้ตักบาตร ในพิธี ก็เรียกบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับผู้ ล่วงลับไปแล้ว ภาษาทั่วไปก็เรียกว่าสวด มาติกาบังสุกุล ถ้าพูดอีกภาษาหนึ่งใช่ว่า ประกอบพิธีทำปุพพเปตพลี ปุพพเปตพลีก็คือการทำอุทิศส่วนกุศล ไปให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว มันเป็นหน้าที่อันหนึ่งของ บุตรธิดา เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า หน้าที่ของบุตรธิดาเนี่ย ที่ต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่มีอยู่5ข้อด้วยกัน ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้5ประการด้วยกันประการที่1ท่านบอกว่า1ละ ท่านเลี้ยงเรามาแล้วก็เลี้ยงท่านตอบแทน เลี้ยงก็ยังนะ ถ้าเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบแทนข้อที่2บอกว่า ช่วยเหลือกิจการงานของท่าน ท่านมีกิจการอะไรหรือมีงานอะไรมีภาระอะไรที่ต้องทำ เราก็ต้องช่วยทำ นั่นคือประการที่2ประการที่3ท่านบอกว่า ดำรงวงศกุล คำว่าดำรงวงศกุลก็หมายถึงว่า อย่าให้เสียชื่อ พ่อแม่ อย่าให้เสียชื่อไปถึงวงตระกูลนะ ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเสียชื่อทั้งตระกูลนั่นแหละลูกหลานต่อไปก็รับมรดกละ ตระกูลนี้โอ้ยเขาตาหน้าไปแล้ว ไม่ดีนะพ่อแม่ไม่สั่งสอนว่าอย่างนั้นนะเจ็บอีกแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าต้องรักษาให้ดี ดำรงชื่อเสียงของวงตระกูลให้ดี ประการที่4ท่านใช้คำว่า ทำตัวให้เหมาะสมกับความเป็นผู้รับมรดก ทำตัวให้เหมาะสมกับความเป็นผู้รับมรดก บางคนก็ทรัพย์พ่อแม่เยอะเยอะแยะเลย ใช่ไหมทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะ พ่อแม่ตายหมดขายหมดเรียบร้อย ขายทอดตลาดหมดเลยเอาไปเล่นการพนันหมด หมดตัวเยอะแยะไปหมดแล้วหลายคนใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมทำตัวไม่เหมาะสมกับความเป็นทายาท เป็นผู้รับทรัพย์มรดกเพราะนั้นมรดกที่ท่านให้มาต้องรักษาให้ดีรักษาต่อไปให้ได้อย่าไป เลลังขายอย่าไปเอาไป เล่นการพนันหมดใช่ไหมเนี่ยหน้าที่ของลูก แล้วประการสุดท้ายท่านบอกว่ายังไงบอกว่า เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนทำกันเยอะเลยเรื่องแบบนี้เนี่ยแต่อย่างอื่นอาจจะทำไม่ได้ก็ไม่รู้แหละนะอย่างนั้น นี่คือหน้าที่ของบุตรธิดา เพราะฉะนั้นในหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันมีคำหนึ่งท่านบอกว่า คำว่าปุพพเปตพรี ปุพพเปตพรีแปลว่าการทำอุทิศส่วนกุศลไปให้กับบรรพบุรุษ บรรพบุรุษปุพพเปตพรี คำว่าพรีเนี่ยหมายถึงการทำโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ทำด้วยสามัญสำนึกมันเป็นพรี คำว่าพรีเนี่ยมันเป็น อีกรูปแบบหนึ่งของอะไร อาตมาจะพูดลำพังนะตักบาตรไปได้ ให้ความรู้นิดหนึ่ง ท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการใช้จ่ายทรัพย์ ให้เป็นประโยชน์ การใช้จ่ายทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ท่านจัดว่าให้มาแยกก็เป็น5ส่วน ทรัพย์สินเงินทองที่เราได้มาเนี่ยเอามาจัดไว้เป็น5ส่วนนะ5ส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือเอาไว้ เลี้ยงตัวเองมารดาบิดาบุตรบ่าวไพร่ภรรยา บริวารในบ้านในครอบครัวให้เป็นสุขนั่นคือข้อที่หนึ่งเลยเห็นไหม ได้ทรัพย์มาต้องทำอย่างนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ใช้คำว่า สงเคราะห์ญาติช่วยเหลือญาติสงเคราะห์ญาติช่วยเหลือญาติ ประการที่สามก็คือ ใช้สำหรับ รักษาตัวเอง เอาไว้ยามมีภัยพิบัติอย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยทำประกันชีวิตไว้ไหม ทำประกันชีวิตไว้เจ็บไข้ได้ป่วยยามเกิดภัยพิบัติยามเกิดไฟไหม้น้ำท่วม แล้วก็เกิด วิกฤตทางเศรษฐกิจเหมือนที่ผ่านมาเห็นไหม เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเหมือนที่ผ่านมา ล้มละลายขายไม่ได้สินค้าไม่มี รายได้ไม่มา กินทุนเก่าก็ได้ไม่กี่ปีหมดโควิดที่ผ่านมาเห็นไหม โควิดที่ผ่านมาปีแรกยิ้มอยู่เพราะมีเงินฝาก พอปีที่สองเอาเงินฝากมาจ่ายหมดแล้ว เห็นไหมเพราะเราไม่รู้จักเก็บไง ไม่รู้จักเก็บเอาไว้ยามที่เราต้องใช้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะเพราะนั่นคือประการที่3ประการที่4ก็คือนี่แหละ เอามาทำพลี ทำพลีคืออะไรบ้างเริ่มจาก ใช้คำว่าสงเคราะห์ญาติ อติติพลี ญาติพลีญาติพลีคือสงเคราะห์ญาติช่วยเหลือญาติอติติพลีคือไว้สำหรับการต้อนรับ คนมาเยี่ยมบ้านเรามาเยือนบ้านเราแล้วราชพลีราชพลีคืออะไร เสียภาษี ราชพลีคือเสียภาษีด้วย ช่วยสังคม ประการอีกประการหนึ่งก็คือ อันนี้แหละท่านคำว่าบุพเพตพรี เนี่ยอยู่ในข้อที่4เนี่ย คือเงินที่เราได้มาเนี่ยต้องมาจัดสรรตรงนี้ด้วย บุพเพตพลีก็คือทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษอย่างเช่นเดือนนี้ก็เป็นช่วงเดือน10ทำบุญตายาย วันศาสตร์เดือน10รับเปรตส่งเปรตนะก็ว่าอย่างนั้นนะนั่นแหละคือปุพเพตพลีวันนี้ก็คือทำปุพเพตพลีเป็นหน้าที่ของเรา แล้วก็อีกประการหนึ่งท่านบอกว่า เทวตาพลี คืออะไร เทวตาพลีก็คือ ทำอุทิศให้เทวดา เทวดาคือใครอ่ะใช่ไหม เทวดาคือความดีทั้งหลายทั้งปวงที่เรามีความเชื่อกันเรื่องภูมิเทวดาเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิเจ้าพ่อเจ้าแม่ศาลหลักเมืองอะไรพวกเนี้ย นั่นคือเขาเรียกว่าเทวตาพลี ทำบุญให้กับ บุคคลเหล่านั้นซึ่งเราถือว่า เป็นคนที่เรามีความเชื่อนะเรื่องเทวดาใช่ไหม เทวดาชั้นต่างๆไม่ว่าจะเป็น เจ้าพ่อหลักเมืองก็เป็นเทวดาชั้นภูมิเทวดา แล้วก็เทวดาชั้นต่างๆ ผู้มีพระคุณทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ทำอุทิศให้หมด แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของการ ใช้จ่ายในเรื่องบำรุงพระศาสนา วัดวาอารามบูรณะซ่อมแซม ทำบุญ อนุเคราะห์สงเคราะห์พระภิกษุสามเณร นั่นคือพระพุทธเจ้าท่านตรัส ว่าด้วยการใช้จ่ายทรัพย์ ที่ถูกต้องใช่ไหม ประโยชน์ที่เกิดจากการได้ทรัพย์มาได้ทรัพย์มายังไงได้ทรัพย์มาโดยธรรมโดยชอบธรรมท่านใช้คำนั้นนะ โดยธรรมโดยชอบธรรมและเอามาจัดสรร5ส่วนนี้ ถ้าทรัพย์ของเราหมดไปก็ไม่เสียดายท่านใช้อย่างนั้น ถ้าเราทำทั้ง5ข้อ5ประการเนี่ยจัดไว้5ส่วนเนี่ย ทรัพย์เราหมดไปก็ไม่เสียดาย เพราะเราได้ทำหน้าที่ถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้จัดสรรปันส่วนเป็น5ส่วนเอามาทำ5ส่วนนี้ทรัพย์เราหมดไปท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ใช้จ่ายทรัพย์ไปถูกนะอันนี้ก็ประกอบ ในวันที่ได้ท่านได้ทำบุญอุทิศให้กับพ่อแม่ในวันนี้นะก็ เล่าเสริมเพิ่มให้ฟังนะเป็นช่วงเวลานี้ก็เจริญพรไว้เท่านี้แหละ